สวัสดีค่ะ ทริปนี้น่ะตั้งใจว่าจะไปถ้ำเชียงดาวนะคะ แต่มาเปลี่ยนใจกระทันหันเป็นเมืองคองค่ะ
อือฮึ
มันขึ้นเขาลงเขา
ข้างบนมีที่พักไหมคะ
ที่พักมียี่สิบรีสอร์ท
อ๋อโอเคจ้ะขอบคุณค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่ามีอะไรน่าเที่ยว แต่ชื่อเมืองคองเนี่ย ฟังดูเหมือนจะเป็นเมืองที่น่าหลงใหล มีเสน่ห์ อยู่หลังดอยหลวงเชียงดาวค่ะ พอพวกเราขับรถเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ย รู้สึกได้เลยนะคะว่าชุมชนนี้ยังคงความเป็นพื้นบ้าน ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะ แปลงทุ่งนาข้าวเนี่ยเขียวขจี มองแล้วสบายตามาก และที่สำคัญนะคะ ทำไมกลิ่นหอมหอมนะคะ หลังจากนั้นพวกเราก็มุ่งหน้าต่อไปเลยค่ะ ห้วยน้ำดัง ที่ใครๆก็บอกว่าทะเลหมอกที่นั่นเนี่ยสวย แต่เส้นทางจากเมืองคองไปห้วยน้ำดังนั้น ยังเป็นดินลูกรังนะคะ ทางก็แคบมาก รถวิ่งได้แค่คันเดียวนะคะ
อ้าวโอ้ยตายแล้วสุดยอดค่ะ My God.
ทางขรุขระ เป็นหลุม เป็นบ่อ หลายช่วงค่ะ พวกเราเนี่ยก็ได้แต่ภาวนาว่าฝนอย่าตกนะ สุดท้ายก็เจอถนนสภาพนี้นะคะ ล้มเลิกความตั้งใจเลยค่ะ ตีรถกลับบ้าน แต่ก็ยังดีนะคะว่าขากลับเนี่ยเราได้แวะชม ที่จุดชมวิวบ้านระเบียงดาวนะคะ ที่ทางช่องสามเนี่ยเคยมาใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำรายการเรื่องเล่าเช้านี้ค่ะ ทิวทัศน์ขุนเขาที่นี่ยังคงมีเสน่ห์ เห็นวิวดอยหลวงเต็มจอนะคะ ส่วนร้านค้าเนี่ยทิ้งร้างไปนานค่ะ ไม่ได้เปิดให้บริการ แต่อนุญาตให้เข้าไปถ่ายรูปได้ค่ะ ทริปนี้ก็เหมือนกับไปผจญภัยกลับมานะคะ ได้ทั้งอารมณ์ที่ตื่นเต้น อย่าลอง เกรงกลัว และสุดท้ายต้องยอมถอยค่ะ สนุกไปอีกแบบนะ ไว้โอกาสหน้านะคะ เพราะเราจะมาพิชิตเป้าหมายใหม่ โอเคจ้ะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย